นิวรณ์ทีนี้คำว่านิวรณ์นิวรณ์ก็ฟังรู้กันอยู่แล้วนิวรณ์ห้าท่องกันอยู่ได้ทุกคนนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้า เป็นเครื่องกั้นจิตไม่ให้สงบไม่ให้ มีความสุข เราเรียกว่านิวรณ์นิวรณ์พูดตรงๆตามภาษาคนรู้จักกันดี นิวรณ์ในภาษาธรรม มันเป็นปฏิกิริยาจากอนุสัยที่เก็บไว้ในสันดาน ปรากฏออกมาโดยไม่ต้องมีปัจจัยภายนอก เรามีกิเลสครั้งหนึ่ง เก็บความเคยชินไว้เป็นอนุสัยข้างในหน่วยหนึ่ง มีกิเลสครั้งหนึ่งเก็บ เป็นความเคยชินเป็นอนุสัยไว้หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งอนุสัยเนี่ยมันมาก ถ้าเผอิญมันมีโอกาสที่มันจะโผล่ออกมา โดยไม่ต้องมีเหตุปัจจัยภายนอกมันก็ออกมาได้มาเป็นนิวรณ์ ถ้ามีเหตุปัจจัยภายนอกสมบูรณ์ออกมาเป็นกิเลสเลยเป็นกิเลสเต็มตัวเลย ท่านคำว่านิวรณ์ในภาษาธรรมะอันลึกซึ้งก็คืออนุสัย ที่ปรากฏตัวออกมาโดยไม่ต้องมีเหตุปัจจัยจากภายนอกมันเป็นกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาอะไรก็ตามพุ่งขึ้นมาได้โดยไม่ต้องมีเหตุปัจจัยภายนอก ถ้ามีเหตุปัจจัยภายนอกเข้าไปผสมด้วยเราไม่เรียกว่านิวรณ์เราจะเรียกว่ากิเลส ครั้งที่สอง คำว่านิวรณ์กับกิเลสจึงต่างกันอย่างนี้